รวม 5 อันดับแท็บเล็ตที่น่าใช้ราคาไม่เกิน 4,000 บาท สวัสดีครับ ผมเทน วันนี้จะมาแนะนำแท็บเล็ตที่น่าใช้คุณภาพดี สเปคแรง ราคาไม่เกิน 4,000 บาท จะมีอะไรกันบ้างไปดูกันเลย Let's go เริ่มที่อันดับที่ 5 Lenovo Tab M7 เป็นแท็บเล็ตที่มีดีไซน์ที่น่าสนใจและน่าใช้งาน ฟังก์ชันตอบโจทย์ มาพร้อมกับตัวเครื่องวัสดุกระจกผสมพลาสติก น้ำหนักเพียง 254 กรัม หน้าจอการแสดงผลเป็นแบบ IPS LCD ขนาด 7 นิ้ว ความละเอียด 600 คูณ 1024 พิกเซล ให้ภาพคมชัดสบายตา รุ่นนี้ขับเคลื่อนการทำงานด้วยชิปเซ็ต MediaTek MT8167D CPU Quad Core ความเร็วในการประมวลผล 1.3 กิกะเฮิรตซ์ด้านกราฟิก GPU ใช้รุ่น Power VR GE 8300 เป็นระบบปฏิบัติการ Android 7 มีกล้องหน้าความละเอียด 2 ล้านพิกเซล กล้องหลังความละเอียด 2 ล้านพิกเซล ความจุของแบตเตอรี่นั้นถึง 3,500 แอมป์ รองรับการเชื่อมต่อทั้ง Wi-Fi Hotspot Bluetooth 4.0 อีกทั้งยังมีช่องหูฟัง สำหรับรุ่นนี้ราคาจะอยู่ที่ 3,690 บาท ต่อกันด้วยอันดับ 4 HUAWEI MatePad T8 แท็บเล็ตจากแบรนด์ที่คนรู้จักกันเป็นอย่างดี และมีผู้ใช้อยู่พอสมควรสำหรับคนที่หาแท็บเล็ตในระดับเริ่มต้นเอาไว้ใช้งาน มาพร้อมกับดีไซน์ ตัวเครื่องขนาดกระทัดรัด น้ำหนักเบาเพียง 310 กรัม เป็นหน้าจอแบบ LCD ขนาด 8 นิ้ว ความละเอียด 1280 คูณ 800 พิกเซล มีกล้องหน้าความละเอียด 2 ล้านพิกเซล กล้องหลังความละเอียด 5 ล้านพิกเซล ขับเคลื่อนการทำงานด้วยชิปเซ็ต CPU MTK MT87684 มีแรมขนาด 2 GB ความจุในเครื่อง 16 GB สามารถเพิ่มใส่ Micro SD card สูงสุด 512 GB รันระบบปฏิบัติการ Android 10 ซึ่งรุ่นนี้ความจุของแบตเตอรี่สูง 5,100 แอมป์สำหรับรุ่นนี้ราคาจะอยู่ที่ 3,925 บาท ลำดับที่ 3 Samsung Galaxy Tab A8 เป็นแท็บเล็ตอีกรุ่นหนึ่งที่ทำออกมาได้ตอบโจทย์การใช้งาน มีดีไซน์ ตัวเครื่องและวัสดุที่ทำออกมาได้อย่างน่าพอใจ มาพร้อมหน้าจอขนาด 8 นิ้ว ความละเอียด 1280 คูณ 800 พิกเซล แรม 2 GB หน่วยความจำในตัวเครื่องถึง 32 GB รองรับ SD card ได้สูงสุดถึง 512 GB สามารถใช้งานได้ถึง 2 ซิม ชิปเซ็ต Qualcomm Snapdragon 425 ความเร็ว 2 กิกะเฮิรตซ์กล้องหน้าความละเอียด 2 ล้านพิกเซล กล้องหลัง 8 ล้านพิกเซล แบตเตอรี่ 5,100 แอมป์ใช้ระบบปฏิบัติการ Android 9 สำหรับรุ่นนี้ราคาจะอยู่ที่ 3,790 บาท อันดับที่ 2 Alldocube iPlay 20 ยี่ห้อที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยที่มาแรงขณะนี้คือยี่ห้อ Alldocube iPlay 20 ตัวเครื่องทำมาจากอลูมิเนียม แข็งแรงทนทาน ขนาดกำลังพอดี น้ำหนักเบามากๆ เพียง 450 กรัม หน้าจอการแสดงผลแบบ IPS Full HD ขนาด 10.1 นิ้ว ความละเอียดของหน้าจอสูงถึง 1920 x 1200 พิกเซล ภาพคมชัดสบายตามากๆสำหรับรุ่นนี้ CPU Octa Core Spreadtrum SC 9863A ความเร็วในการประมวลผล 1.6 บวก 1.2 กิกะเฮิรตซ์ทำงานระบบปฏิบัติการ Android 10.0 RAM 4 GB ROM 64 GB ใช้ระบบ Android 10 และรองรับ Micro SD Card สูงถึง 512 GB มีกล้องหน้าความละเอียด 2 ล้านพิกเซล กล้องหลังความละเอียด 5 ล้านพิกเซล แบตเตอรี่รุ่นนี้ถือว่าเขาให้มาอึดจริง ๆ นะครับ 6,000 แอมป์รองรับการเชื่อมต่อ Wi-Fi GPS Bluetooth 5.0 อีกทั้งยังมีช่องหูฟังขนาด 3.5 มิลลิเมตรสำหรับรุ่นนี้ราคาจะอยู่ที่ 3,690 บาท อันดับที่ 1 Teclast P20 HD มาต่อกันที่แท็บเล็ตตัวสุดท้ายอย่าง Teclast P20 HD มาพร้อมกับสเปคที่อัปเกรดหลาย ๆ ส่วนจากรุ่น Teclast P10 HD ตัวเครื่องแบบ Unibody พื้นผิวแบบด้านทำให้ลดรอยนิ้วมือที่จะสัมผัสตัวเครื่องได้เป็นอย่างดี หน้าจอแสดงผลแบบ LCD ความละเอียดสูงถึง 1920 x 1200 พิกเซล ขนาด 10.1 นิ้ว พร้อมทั้งรองรับฟังก์ชัน Care for the Eye สำหรับลดแสงสีฟ้าเพื่อถนอมสายตาผู้ใช้งานอีกด้วย กล้องหน้าความละเอียดถึง 2 ล้านพิกเซล และกล้องหลังความละเอียด 5 ล้านพิกเซล ประมวลผลการทำงานด้วยชิปเว Spreadtrum SC 9863A RAM 4 GB ROM 64 GB ใช้ระบบปฏิบัติการ Android 10 รองรับ 4G และการเชื่อมต่อ Wi-Fi 5 GHz ได้ แบตเตอรี่ที่ให้มารุ่นนี้ถือว่าอึดและเยอะจริง ๆ เลยนะครับ 6,000 แอมป์สามารถใช้งานได้ตลอดทั้งวัน รุ่นนี้ก็ถือว่าเป็นอีกรุ่นหนึ่งที่อยากจะแนะนำกันเลยทีเดียวสำหรับรุ่นนี้ราคาจะอยู่ที่ 3,890 บาท สำหรับใครที่สนใจสั่งซื้อผมจะทิ้งลิงก์ร้านค้าไว้ให้ใต้คลิปนี้นะครับ และถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ